อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮี <laughs> คลิปนี้มาเฮ็ดอีหยังคลิปนี้สิมาแบ่งผักแป้นออกปลูกพี่น้องเพราะว่าเพิ่น ทีแล้วนะ กอใหญ่แล้ว อันนี้สิตัดใบเพิ่นไว้แต่ไปคั่นส้ม คั่นส้มผัก อันนี้ก็ผักชีลาว มาเกิดนำมัน กระถางผักแป้น เอาไปคั่นส้มเส้น หยังดีให้ใส่กะหล่ำบ่ ใส่กะหล่ำหรือใส่หยังดี ให้คั่นส้มแต่เพิ่น จั่งใดมันจั่งแซ่บ ใส่กะหล่ำจักหน่อยเนาะเขาว่าเนาะ อุ้ยแดดก็ฮ้อนฮ้อนเด้แอมแจมก็ยังฝนสิตกอีกนี่ แดดแอมแจม ลูกแมวก็อยากเข้ามาในสวนนำเด้เดี๋ยวนี้ บ่ให้เข้ามาเดี๋ยวเพิ่นสิวุ่นวาย เพิ่นสิมาเป็นตัวซอยหนู คั่นใส่กะหล่ำเนาะ เห็นบ่ จั่งสิแซ่บ หากหลายหลายพี่น้อง มีดแงะบ่ขึ้นเลย เสียมซัว พู้น หากหลายขนาด ต้องเอาหากออกก่อนตรงนี้หากออก ความหากหลาย ตก กรรไกรหนีบหากออก แบ่งออกเลยพี่น้อง แบ่งออกแบบนี้เลยจ้ะ นี่คันว่าแต่เพิ่นมีหาก คันเพิ่นมีหากติดมันนั่นน่ะรอด อยากออก แอ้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 อยู่ แล้วแล้วจ้ะพี่น้อง แถวนี้ได้เต็มพอดี บัดนี้มันแตกหน่อแตกหยังใหม่ขึ้นมาแล้ว เอ้ย สอง สี่ หก เจ็ด เอ้ย แปด เอ้ย นับเป็นได้เป็นเจ็ดมา เงือดไหล คู่ <laughs> เนาะ สอง สี่ หก แปด สอง สี่ หก เจ็ด พะนะ เอ้ย เงือดไหล <laughs> โควิดเป็นเหตุสังเกตได้ เพี้ยนแล้ว สมองข่อยไปหมดแล้ว <laughs> เออ ความแม่นว่าสิแบ่งอันนั้นนำเด้ ต้นไผ่ ไผ่แมว สิบ่ถ่ายหมู่เจ้าเบิ่งดอก ข้อยสิไปลอยเฮ็ดแต่ข้อยผู้เดียว ครึมๆ มาอีกแล้วเด้พี่น้อง เป็นสีครึมๆ มาอีกแล้วเด้ โอ้ย ดอกคูณตัวนี้เหลืองเออเหืองามงาม เครือยาวก็เป็นหน่วยอีกแล้ว เครือยาวเป็นหน่วยอีกแล้ว คิดว่าเบิดซุนี้ก็คือจั่งสิอันนี้แหละล่ะ ว่าเครือยาวก็ได้ คือสิเบิดใหญ่แล้วล่ะ คือ ผักหอม ตาสะออน ยอดอวบๆ อะโวคาโด เดี๋ยวจักหน่อยให้ฝนตกมาอีกจักหน่อยก่อน ข้อยจั่งสิเอาอะโวคาโดออกไปปลูก ออกไปปลูกข้างกำแพง ข้างกำแพงไปหั่น สองต้นนี่ อันต้นหนึ่ง ไปเลยจ้า ชมฮั้วชมสวน ช่วงนี้ไปไสบ่ได้ เฮาก็ต้องเข้าสวน พุ้น ลูกแมว ดำเข้มเมมอยู่พุ้น เห็นแม่อยู่ในสวนผักก็อยากออกนำ คันเอาเข้ามานำบ่ได้พี่น้องเอ้ย มุ่นเบิด นั่งนำกระถางอิหยังผักหมู่นี้มุ่นเบิดละ ไปละจ้า ปลอดภัยอยู่ดีมีแฮง อีแดงมีฮี บาย